เอาล่ะครับ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผม Zylnazter นะครับ ตอนนี้อยู่กับการประกาศรายชื่อนะครับ กิจกรรม แจกบัตร สำหรับงาน Extreme Pubstomp 2015 นะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาแจกโดยการใช้เว็บ random.org นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงใครได้บ้างมาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมใส่ก่อนเราให้สุ่มเลข1เลข0ถึง150นะครับ เราก็จะใส่ไปว่า0ถึง150 generate มาเป็น55 ครับเลขแรก 55 เรามาดูว่ามีใครใช้ 55 ไหม เหมือนจะเจอ 1 คนไหม นี่ 1 คน โอเค นี่ 1 คนนะครับ คุณสุธีนะครับ สุธีจันสมนะครับ เดี๋ยวดูว่าเขากดแชร์ไปหรือเปล่านะครับ ว่าตามกติกาแล้วต้องกดแชร์แบบ Public ด้วยนะครับ ถึงจะได้รับตั๋วไป นะครับ ซึ่งผมยังไม่เห็นคุณสุธี เดี๋ยวนะ เลื่อนให้สุดก่อนแล้วเดี๋ยวผม จะกด ไฟล์เอานะครับ สุธีไม่มีว่ะแปลว่าเขาไม่ได้แชร์นะครับ ขอเข้าไปดูเฟซก่อนชื่อเล่นมด X แม่ละมึง เขาไม่ได้แชร์เป็น Public ครับ อาจจะแชร์ไปแต่เป็นแบบ เห็นแค่เพื่อนอะไรเงี้ยก็ อดไปครับ ก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยครับผม โอเค generate ใหม่เลย 99 ครับ มันต้องมี 1 คนนะครับ ผมว่านี่ไง คุณ EQ นะครับ EQ Thanawat คนนี้เมื่อกี้เหมือนจะเห็นว่าแชร์ไปด้วยนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ขออนุญาตเลื่อนดูก่อน นี่ โอเค โอเคครับ คุณ EQ ได้รับนะครับ คนแรกครับ เดี๋ยวผมกดไลค์คอมเมนต์ไว้ก่อน นะครับ จะได้ดูว่า ยินดีด้วยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ติดต่อมารับบัตรได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ ที่สยามพารากอนเวลาประมาณ 3 ทุ่มนะครับ โอเค คนต่อไปเลยนะครับ 1 คนผ่านไป 137 137 มี 2 คนนะครับ นี้โพสต์ตอน 18 โอเค คนนี้โพสต์ก่อนครับ คน ชนะพัฒน์นะครับ คุณชนะพัฒน์นะครับ ชนะพัฒน์ไหนวะ อีนี่ไงได้ครับ โอเค ยินดีด้วยครับ คนที่ 2 นะครับ โอเค กดถูกใจไว้ก่อนจะได้หาง่ายๆ โอเค คนต่อไปคนที่ 3 ครับ 83 มีไหม ไม่มีครับ 83 ไม่มี 7 ครับ 7 7 นี่เป็นเลขที่ผมชอบมากนะฮะ โอ้โห ประเด็นคือ 7 แม่งเยอะชิบหาย นี่ 7 มีคนนี้ นาตี้โน้ต นะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีซ้ำกับใครอีกไหม โอ้ย 7 7 17 17 1 3 7 7 8 มี 7 เดียวครับ หาไม่เจอแล้วอยู่ไหนวะ นี่ ยินดีด้วยครับ น้องได้แชร์ไปหรือเปล่า เอ้ย เดี๋ยวลืมเช็คชิบหายแล้ว นั่นไง กูว่าแล้วไง คือน้องน่าจะไม่ได้แชร์ครับนิดนึงนะ ไม่ได้แชร์จริงด้วย ลบเม้นก่อน แปว โอเค7ไม่มีครับ145ครับ145มีไหมไม่มีฮะ128 28ไม่มีครับ ตึงตึงตึงทั้งวัน141มีไหม ไม่มีครับตึงทั้งวันเลย32ไม่มีว่ะ118ไม่มีว่ะ What the fuck 26มีไหม ไม่มีเหมือนกัน มีแต่เลขเวลา8เสียงเฟซ8มีไหมอ่ะ8 8 8 8 8นั่งมีแต่เลขเวลาจริงนะเนี่ย โอเคไม่มี8 141 141เมื่อกี้ซ้ำแล้วเปล่าวะเหมือนจะไม่มีใช่ใช่ใช่ มึงก็ช่วยเจเนเรตเป็นเลขอื่นได้ไหมฮะ100ไม่มี เลขที่ผมคิดว่าจะมีคนเอาแม่งก็ไม่มีวะ เพิ่งแจกไปกี่คนเองเนี่ย66ไม่มีเลย เพิ่งแจกไป2คนเอง66ก็ไม่มี40มีไหมไม่มีครับ What the fuck เราจะได้แจกไหมครับวันนี้ 42ก็ไม่มีอ่ะ89 89ก็ไม่มี33 33มีไหมนี่ เซด้าโบโน่ครับ เขาจะแชร์หรือเปล่า ไม่แชร์ว่ะเพราะพอออกเลขเขาก็ไม่ได้แชร์เป็น Public คือเป็นรูปโลกนะครับ137ซ้ำอ่ะ คนนี้ก็137ว่ะ แต่มันซ้ำอ่ะเราต้องเอาเลขอื่นอ่ะ150มีไหม อ๋อนี่ไงณัฐวุฒิบัวพึ่งมีป่าวะ ณัฐวุฒิ นี่ เยี่ยม ยินดีด้วยครับ3คนแล้ว 82 82ไม่มี49มีไหม49มันก็ไม่มีอ่ะ132 What the fuck 85ไม่มีอ่ะ โอ้ยกูจะร้องไห้79ร้องไห้แรง คือคนก็ร่วมกิจกรรมน้อยด้วยครับมันเลยสุ่มยากไปนิดนึง โอ้โห3นี่บานเบอะ ตะเลอะเฉอะแฉะมากๆเลื่อนดูเอาเลย ใครมันเม้นเฟซนักหนาวะเนี่ย3 3มีไหม3จิ้มดูจิ้มดู130ไม่มี3เลยเหรอ ต้องการ3ที่มาเป็นเลขเดียวๆครับ ไม่ใช่แบบ3เวลาอะไรเงี้ยไอ้เอ้ย นี่ไง คนเดียวเลย หรือเปล่า ใช่คนเดียวเลยครับ Independent นายพล เขาได้แชร์หรือไม่เราจะมาดูกันครับ เขาไม่ได้แชร์อ๋อผมพิมพ์ผิดอันนี้ นี่ไง แชร์ว่ะ ยินดีด้วยครับ กี่คนแล้ววะ4ป่ะน่าจะ4 1 2 3 4โอเค เลขต่อไป38แม่งก็ไม่มีอีก 41 ไม่มีเลยครับ118โอ้ยร้องไห้แล้วกูเนี่ย6มีปะเลขเดียวอย่างนี้ เกลียดเลขเดียวตรงที่ว่า แม่ง มาเป็นเลขเวลาครับ ไอ้นี่ไง6คนนี้เขาแชร์ป่าวะ บุญรดา บุญรดาแม่งไม่ได้แชร์ กล้ามเสียใจสุ่มเลขโดนแล้วไม่ได้แชร์นี่เสียใจแรงมาก2โอ้โหพ่อคุณ เอ้ยตรงนี้มี2 1คน2 1คน นี่ก็2โอเคมี2คนเรามาดูว่าใครโพสต์ก่อนนะครับ โพสต์ใครโพสต์ก่อน ไหนวะอยู่ไหนละนี่ โพสตอนบ่าย 2:43 นี่โพสตอนบ่ายโมงคนนี้เร็วกว่า แต่ประเด็นคือ พิมพ์ไงวะ โอเล็กซ์ขอโทษครับ นี่เขาแชร์ด้วยโอเค ได้ ยินดีด้วยยินด้วยอะไรวะยินดีด้วยครับผม โอเค ต่อเลย106ครับ106ไม่มี76ไม่มี75มีปะ ไม่มี โอ้กูโคตรเซ็ง2 2อีกแล้วเอ้ยเลข3ไม่ได้ หมุนเลย116ไม่มี1มันจะมีคนเอา1ป่ะวะโอ้โหพ่อมึงเลข1อย่างเยอะไอสัตว์ ร้องไห้แล้วเนี่ย1 1 1 1 1อันนี้ไงมี1เซโตะ1 1 1 1 1 1 1 1 1 1ไหน1วะ เหมือนจะมี1แค่คนเดียวนะ หรือเปล่าดูแบบ1 1มีคนเดียวครับมาดูว่าแชร์หรือเปล่า นะ เซโตะ นี่ไง เรียบร้อยครับ ยินดีด้วยครับ74 74ไม่มี8 8มีไหม มีแต่78 78 88บลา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 ไม่มี8เลย98ไม่มี25ซ้ำป่าวะ ไม่มีเหมือนกันนะ15ครับ15นี้รู้สึกก็ไม่มีหรือเปล่าเฮียมี what the fuck มี1คน15ครับแชร์หรือเปล่าคุณอัธพลนะครับ อัธพล แชร์ด้วยได้แดกครับเยี่ยม ยินดีด้วยครับ กี่คนแล้วนะ1 2 3 4 5 6 7 7คนแล้วครับโอ้โหเหลือ3รางวัลนะฮะ มาลุ้นกันว่าใครจะได้นะครับ ซึ่งมันยากตรงที่เลขแม่งไม่ออกนี่สิ68ครับไม่มีซ้ำแล้วซ้ำอีกเลข116นี่ก็โอ้น่าเบื่อน่าเบื่อน่าเบื่อ24 24 24 24 24 24 24นี่ไงจามอน คุณจามอนนามไว จามอนมีปะมีครับยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยครับผม24อีก2คนครับอีก2คน146ไม่มี4ครับ4โอ้โหกูเกลียดเลขตัวเดียวสุดๆโคตรเกลียด มีแต่47 14 What the fuck ไม่มีเลย51ครับ เลขที่ออกของกูเป็นหน่วยรัฐบาล150ออกไปแล้ว134ไม่มีตุงตุงตุง84นี่ก็เหมือนจะไม่มี เริ่มออกซ้ำๆจนกูจำได้และไอ้ห่าราก94ก็ไม่มี107เหมือนจะไม่มีเหมือนกัน27มีไหม ไม่มี เอามีว่ะ สุทธิดา คุณสุทธิดาครับใช้รูปเป็น L Death Note แต่เขาแชร์หรือเปล่ามาดูกัน คุณ L Death Note นะครับ กูพิมพ์ชื่อเขาถูกปะวะ สุทธิดานี่ไงแชร์ด้วยยินดีด้วยครับ โอ้ย เฮียจะพิมพ์ยิ้มกูพิมพ์ผิดไม่แก้ด้วยช่างแม่ง118อีกคนเดียวครับ คนสุดท้ายจะเป็นใครครับมาลุ้นกันนะฮะ ฮึบฮึบฮึบ What the fuck โอ้ยเลขนิ้วลั่นจังเลย96ไม่มีว่ะ49ออกสักเลขเถอะครับพี่ โอ้ย149นี่ก็มาจังเลย80ครับมีไหมครับ80ไม่โอ้กูพิมพ์82ไม่มีว่ะ โอ้ยตาย150มาอีกแล้ว61รู้สึกไม่มีนั่นไง90นี่ หวังห้าเวิงโอ้โหชื่อเขาโคตรจีน คุณหวัง ห้าเวิงครับแชร์ด้วยเยี่ยมยินดีด้วยครับโอเค เดี๋ยวทั้ง10ท่านนี้นะครับก็รบกวนนะครับรบกวนช่วยจำเลขตัวเองไว้นะครับแล้วก็เอางี้ดีกว่าเอาเฟซตัวเองมาเปิดให้ผมดูนะครับที่งานนะครับ เอาเป็นว่าก็เจอกันที่งานนะครับก็เดี๋ยวยังไง ยังไงดี <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมติดต่อไปใน Facebook นะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ใครถึงงานแล้วก็ ทักเฟซผมมาก็ได้นะครับทัก Facebook ผมมาเฟซส่วนตัวเลยหรือจะตรงเพจนี้ก็ได้นะครับก็ยังไงก็เจอกันพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวมอบให้กับมือเลยยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมสนุกมากๆนะครับแล้วเจอกันสำหรับ TI Extreme Pubstomp 2015 ครับผม See ya guys bye.